ใครมีเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แบบนี้ผมยินดีรับซื้อราคาเหรียญหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สองเหรียญนะครับที่ เอฟ ซี ของร้านปาหนันนะครับส่งมานะครับประเมินราคาแล้วก็ตกลงขายกันนะครับซึ่งเหรียญหนึ่งนะผมซื้อมานะในราคาเหรียญละ เจ็ดพัน บาท แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งผมซื้อมาในราคาเหรียญละ แปดพัน บาทครับพูดง่ายๆสองเหรียญนี้นะครับมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวครับและนะเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ถ้าคุณดูคลิปจบแล้วมีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ปาหนันติดต่อกับแอดมินของเรานะครับหรือว่าทาง ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับแอดปาหนันแปดแปดแปดไม่เข้าใจยังไงคุณสามารถโทรสอบถามได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ครับ สำหรับเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้นะผมยืนยันหลายครั้งแล้วว่าท่านสามารถหาได้จริงและผมนะฮะรับซื้อจริงๆนะครับล่าสุดนะมาสองเหรียญเลยนะฮะสภาพก็คือนะค่อนข้างที่จะดูดีนะครับค่อนข้างที่จะดูดีนะครับดูแล้วน่าจะไม่ผ่านการใช้นะก็จะได้ราคาสูงหน่อยเนาะสำหรับนะเหรียญนี้อ่ะผมรีวิวเหรียญนี้ก่อนเลยนะฮะก่อนอื่นนะครับเหรียญนี้นะครับถ้านะคุณได้มานะครับต้องดูก่อนว่าเป็นของแท้ของปลอมนะเพราะว่า นะเหรียญปัจจุบันนี้มันมีเหรียญทำออกมาปลอมมากนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับดูขอบ ขอบนะครับถ้าขอบตัวนี้นะครับไม่มีไม่มีนะรอยต่อหรืออะไรเรียงตัวดีอย่างนี้ อ่าแล้วก็นะตามจุดที่เป็นนะจุดที่เป็น อ่าแบบนี้นะครับรอบด้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ารอบด้านรอบด้าน ตรงขอบแบบนี้เนี่ยครับ ไม่มีไม่มี รอยนะแปะหรืออะไรมานะแบบนี้ผมซื้อได้แน่นอนนะครับและอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ ถ้าเป็นนะครับ เนี่ยด้านวัดอรุณแบบนี้ นี่ด้านเป็นเหรียญมีวัดอรุณทั้งสองด้านแบบนี้ อ่าเนี่ยครับผมยินดีรับซื้อเลยนะฮะ แล้วปัจจุบันนะอันตรายนะฮะปี นะสามเจ็ดเนี่ยนะเป็นเป็นปีที่นะครับเชื่อว่าในสมัยนั้นมีการทำผลิตผิดพลาดสูงมากนะผิดพลาดสูงมากแล้วก็มีการนะฮะเจอเจอนะครับแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ นะก็เลยเป็นเหรียญที่นะยืนมั่นใจได้ว่าในช่วงนั้นครับนะเรามีโอกาสที่จะเจอก้อยสองด้านแบบนี้แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีการปลอมเหรียญก็มีเยอะครับผมถึงบอกแนะนำทุกท่านว่า นะให้ ดูให้ดีครับตรงขอบนี้ครับเพราะว่าปัจจุบันมันเอาสองเหรียญมาประกบแล้วก็จากนั้นนะครับมันก็ไปตัดขอบอีกเหรียญหนึ่งด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงแล้วก็เอามาแปะติดนะครับเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะฮะ ปัจจุบันถ้าเกิดเจอสภาพผ่านการใช้เก่าๆมาเนี่ยนะนักสะสมหลายคนเขาไม่เอาเลยเขาไม่เล่นเลยครับ สำหรับนะเหรียญนี้นะครับได้มาสองเหรียญเนี่ยมีอยู่เหรียญหนึ่งที่นะขายไปแล้วเหรียญสภาพสวยๆกว่านะฮะเหรียญเนี่ยผมขายไปแล้วนะครับแต่นะก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าก็เลยนะเอามาทำคลิปรีวิวให้ทุกท่านดูก่อนเพื่อที่จะยืนยันว่าผมรับซื้อจริงๆ นะผมรับซื้อจริงๆครับนะไม่หลอกลวงแน่นอนมีหน้าร้านถูกต้องนะครับขอแค่คุณมีนะฮะรายละเอียดอะไรต่างๆตามที่ผมประกาศรับซื้อแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับแล้วในสมัยนั้นนะต้องบอกว่านะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รุ่นนี้ครับที่ทำออกมาเนี่ยนะไม่ใช่มีแต่นะก้อยๆนะไม่ใช่มีแต่ก้อยๆนะแต่ว่ามีแบบหัวๆด้วยนะที่เขาทำมาคู่กันเลยฮะ ปัจจุบันเวลาผมเจอเหรียญนี้นะครับนะคนที่นะเขาเจอมาถ้าถ้าอยู่ในนักสะสมนะเขาจะมาแบบมาเป็นมาเป็นคู่กันแบบนี้ มาเป็นคู่กันอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปนะครับที่เจอกันก็ ก็จะเป็นสภาพที่ผ่านการใช้มานะแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดมีสภาพแบบเนี้ย ปีสามเจ็ดแบบเนี้ยนะมักจะมาคู่กันนะอันนี้แล้วผมก็ได้มานะครับเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้เห็นว่ายืนยันรับซื้อจริงแท้แน่นอนครับ
ของมีค่าในบ้านท่านมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ร้านปาหนันรับซื้อของมีค่าทุกชนิด เศษทองคำ ทองเค เครื่องเงิน เครื่องเพชร เหรียญหายาก เหรียญนิยม ธนบัตรโบราณ เงินตราโบราณทุกประเภท ของเก่าให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศ สนใจส่งภาพประเมินราคาเริ่มต้นได้ที่ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม